I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need you love me, hey, hey. Cause I love I can.
หลังจากที่ทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ไปได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าผมนั่งดูเนี่ยเด็กชุดนี้ดูมีทรงเลยทีเดียวนะครับ และหลังจากที่ชาวอาเซียนได้เห็นการเล่นในแมตช์นี้ไป เรามาฟังความคิดเห็นกันครับ ว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไร โดยมากันที่คอมเมนต์สิงคโปร์ก่อนเลยนะครับ ท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าไม่เป็นไร เดินหน้าหลังจากการแสดงอันกล้าหาญกับเด็กที่ดีที่สุดในภูมิภาค สู้ต่อไปข้างหน้าสิงคโปร์ เมนต่อไปครับ สนุกกับเกมและเล่นต่อไป เมนต่อไปครับ ทำได้ดีมากเด็กๆ แต้มของเราเป็นสัญญาณที่ดีของการพัฒนา ต่อไปครับ ใช่ เราควรถอนตัวจากการแข่งขัน เหมือนที่เมียนมาทำ กองเชียร์ของเราหมดแล้ว เมนต่อไปครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเรา ขณะนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บสามราย มีเจ็ดคนที่ติดโควิด และตอนนี้เรามีผู้เล่นเพียงสามคนบนม้านั่งสำรอง และสองคนในนั้นเป็นผู้รักษาประตูอีกด้วย เราควรถอนตัวจากทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเวียดนาม เรามีผู้เล่นไม่มากเช่นกัน และในเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ได้แสดงความรู้สึกไว้ว่า ไทยส่งทีม ยู สิบเก้า และยังคงเดินผ่านเราไป ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์ว่า นำเด็กนักเรียน หกสิบ คน ต่อสู้กับทีมที่เต็มไปด้วยเคสโควิด และผู้เล่น หก คน ที่เล่นด้วยความเจ็บป่วย ใครๆก็ชนะได้ เมนต์ต่อไปครับ ไปกันเถอะ อย่าเพิ่งท้อ ทำงานให้ดี กดดันต่อไป เมนต่อไปครับ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของสิงคโปร์นั้นมันสูงมาก มันไม่น่าแปลกใจนัก ที่ผู้เล่นของเราติดเชื้อ พวกเขาสามารถถอนตัวได้เหมือนทีมอื่นๆ แต่พวกเขายังอดทนเพื่อแข่งขันต่อไป ขอชื่นชมเด็กๆ แม้จะเป็นรองก็ตาม เมนต่อไปครับ ฉันไม่มีความเขินอายที่แพ้ทีมเด็กไทย ด้วยผู้เล่นที่มีอยู่ สิบเจ็ด คน และไม่มีผู้เล่นด้านซ้าย บวกกับผู้เล่น หก คนที่เจ็บป่วย ฉันยกย่องเด็กพวกนี้ที่พยายามในสนาม และต่อสู้เพื่อธงชาติสิงคโปร์ แล้วก็มีชาวสิงคโปร์นะครับมาประชดทีมตัวเองไว้ว่า แพ้ทีมเยาวชนไทยยังไง แล้วไปที่เม้นต์ของชาวอาเซียนเลยครับ ก็ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่า อัศจรรย์มาก แค่อายุสิบเก้า แต่ทำได้ดีมากจากกัมพูชา เม้นต่อไปครับ อนาคตไทยค่อนข้างดี หวังว่ามาเลเซียจะเป็นเหมือนไทย แต่ในเม้นต่อไปนะครับ มีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์ไว้ว่า นี่คือ ยู ยี่สิบสาม กัมพูชา ที่ลงเล่นเมื่อวานนี้เกือบอายุ สิบเก้า ปี แล้วก็มีรูปมาให้ดูนะครับ เม้นต่อไปครับ ยินดีด้วยไทยแลนด์ และเคารพสิงคโปร์ เราคือโลกจากกัมพูชา เมนต่อไปครับ กัมพูชาพวกเราจะเป็นแชมป์ชาวกัมพูชาอีกท่านนะครับมาคอมเมนต์อีกว่า ชนะเวียดนามแล้วพบกับกัมพูชาในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้ง เราจะพยายามชนะฟิลิปปินส์และติมอร์เลสเต แล้วก็ตบท้ายด้วยคำว่าล้อเล่นนะเวียดนาม ขอให้ทุกทีมมีผลงานดีๆ และจากเมนนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามมาตอบว่า คุณอย่าลืมไปว่า มาเลเซียเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะ แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบอีกนะครับ กลุ่มกัมพูชาเต็มไปด้วยคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอ ดังนั้นอย่ามั่นใจเกินไป ฟิลิปปินส์ติมอร์เลสเตบรูไนไม่เคยมีสถิติที่ดีในการแข่งขัน เยาวชนที่มีความท้าทายแท้จริงคือไทย เวียดนาม หรือมาเลเซีย เป็นต่อไปครับ สิงคโปร์ควรถอนตัวด้วยเหตุผลด้านสุขภาพ เรามีผู้เล่นไม่เพียงพอเพราะโควิดและอาการบาดเจ็บเป็นต่อไปครับ พ่อกับฉันดูด้วยกันในครึ่งแรก เรายกย่องการป้องกันของสิงคโปร์ พวกเขาทำได้ดี และประเทศไทยก็พลิกสถานการณ์ได้น่าประทับใจมาก แม้จะอายุเพียง สิบเก้า ปีก็ตาม จากเวียดนามนะครับ เป็นต่อไปครับ ฉันเป็นตัวแทนของเวียดนาม เพื่อขอโทษประเทศไทย เพราะพฤติกรรมที่ไม่ดีของชาวเวียดนามบางคน ยังไงก็ยินดีด้วยนะประเทศไทย แต่ชาวเวียดนามคนนี้นะครับได้คอมเมนต์อีกว่า ชนะก็บอกว่าแค่ ยู สิบเก้า พอแพ้ก็แค่บอกว่า ยู สิบเก้า เมนต่อไปครับ ยินดีกับทีมไทยด้วย พวกคุณทำได้ดีมาก ทุกคนเนี่ยฟอร์มดีจริงๆเลย จากเวียดนาม เมนต่อไปครับ อนาคตไทยค่อนข้างดี หวังว่ามาเลเซียจะเป็นเหมือนไทยนะ และเมนต่อไปนะครับท่านนี้ได้คอมเมนต์อีกว่า ยูฮานฟานดี้จะเป็นทรัพย์สินที่น่าสนใจในอีกหลายปีข้างหน้า และจากเมนนี้เขามีคนมาตอบว่า บี จี ปทุมรอคุณอยู่เมนต่อไปครับ หากไทยแพ้เวียดนามหรือกัมพูชา พวกเขาจะหาข้ออ้างว่าใช้แค่ ยู สิบเก้า เมนต่อไปครับ อายุเพียง สิบเก้า ปี แต่มีความเชี่ยวชาญสูง ยินดีด้วยไทยแลนด์ อย่าไปสนใจคำพูดลบของชาวเวียดนามเลย เราเป็นเพื่อนกันเสมอ เป็นต่อไปครับ ยู สิบเก้า เป็นข้อแก้ตัว หากว่าแพ้ เป็นต่อไปครับ แผนของไทย ถ้าแพ้ก็บอกแค่ทีม ยู สิบเก้า ถ้าชนะก็บอกว่า ยู ยี่สิบสาม เอาชนะ ยู สิบเก้า ไปได้ เป็นต่อไปครับ อินโดนีเซียต้องดูไทย เห็นทีม ยู สิบเก้า สามารถเอาชนะรุ่นพี่สิงคโปร์ได้ เป็นต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์ จากเวียดนาม ต่อไปครับ ไทยทุกปีนำทีมที่อายุน้อยกว่า หนึ่งถึงสอง ปีมาแข่งขัน และผลงานทีมชาติ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงในระดับทวีปจากเวียดนามนะครับเมนนี้เนี่ย เมนต่อไปเลยครับ ดูเหมือนว่า ไทยจะใช้ทีม ยู สิบเก้า สู้กับทีม ยู ยี่สิบสาม นะ สิงคโปร์ต้องพิจารณาว่าจะลงทุนในฟุตบอลหรืออย่างอื่น เล่นแบบนี้ต่อไป พวกเขาไม่สามารถชนะแม้แต่ติมอร์เลสเตได้ เมนนี้เนี่ยจากเวียดนามนะครับ แล้วก็มีชาวกัมพูชาท่านต่อไปนะครับ ได้คอมเมนต์อีกว่า หนุ่มไทย ส่งชุด ยู สิบเก้า มาเตะในถ้วยรางวัลนี้ และเมนต่อไปนะครับ ชาวอินโดได้คอมเมนต์อีกว่า แข่งกับทีมไหน ไทยก็ยังเป็นไทย ต่อไปครับ สิงคโปร์ควรถอนตัวด้วยเหตุผลด้านสุขภาพ เรามีผู้เล่นไม่เพียงพอเพราะโควิดและอาการบาดเจ็บ เป็นต่อไปครับ อดใจรอไม่ไหวแล้ว ไทยแลนด์ versus เวียดนามอีกครั้ง แต่ฉันมั่นใจว่าไทยจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนจากอินโดนีเซียนะครับ เป็นต่อไปครับ ยินดีด้วย เด็กไทยเคารพทีมสิงคโปร์และเกียรติยิ่งขึ้นไปอีก เนื่องจากไม่มีชาวสิงคโปร์หลอกทีมอื่น หรืออ้างว่าทีมพวกเขาคือ ยู สิบห้า จากเวียดนาม เป็นต่อไปครับ ประเทศไทยยินดีต้อนรับสู่ FIFA World Cup ยู ยี่สิบ อินโดนีเซีย ปีนอย เวียด มาเล ใหญ่ฉาไปเลย และไปที่เมนสุดท้ายนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้คอมเมนต์อีกว่า ทำไมแฟนบอลไทย ถึงพูดถึงไทยแลนด์ ยู สิบเก้า ตลอด เพราะนัดต่อไปพบกับเวียดนาม ถ้าพวกเขาแพ้ก็จะอ้างว่าแค่ ยู สิบเก้า และถ้าพวกเขาชนะจะว่าเวียดนามว่า ยู ยี่สิบเอ็ด เอาชนะไทยแลนด์ ยู สิบเก้า ไม่ได้ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลชาวอาเซียนนะครับ ที่มีทัศนคติต่อผลการแข่งขันครั้งนี้นะครับ และหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคอมเมนต์แบบนี้นะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ